สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมกระโดดเฮ้ยไม่ใช่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Speed Run 4 นะครับ วันนี้ผมก็จะมากระโดดนะฮะ map มันเกี่ยวกับการกระโดดผ่านด่านไปเรื่อยๆผมก็จะมากระโดด ให้ใช้เอ้ยผมก็จะมากระโดด ให้แบบ ผ่านด่านแบบโคตรไวนะครับก็ทุกคนอย่าลืมดูด้วยนะครับก็ดูนะต้องดูนะทุกคนนะครับผมจะบอกความจริงนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นโคตรง่ายนะครับถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ดูคลิปผมแล้วจากนั้นก็เป็นเลยนะครับนี่ไงครับจากนั้นก็เข้าไปตรงนี้ กระโดดโอเคกระโดดเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันโคตรง่ายอะ ใช่ครับเกมนี้มันง่ายมากนะครับเอ้ย ผมพูดเลยนะเมื่อกี้ ง่ายมากว่าบออะไร ตายเลย <laughs> แล้วนี่ครับเกมนี้เป็นเกมง่ายนะครับแต่ด่านนี้อย่าไปโดนกระบองเพชรจะดีกว่าไม่งั้นจะเป็นแบบผมแบบเมื่อกี้นะครับมันจะตาย ทุกคนก็ระวังกระบองเพชรได้ดีนะครับ เพราะว่ามันอันตราย ก็กระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆกระโดดเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่กระโดดผ่านด่านนะครับ ด่านเรื่อยๆไปมันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะบอกให้ด่านนี้ยังพอง่ายอยู่นะครับ กระโดดอันนี้น่าจะห้ามโดนเส้นมั้งไอ้เส้นข้างบนหรือเปล่านะผมไม่รู้ เหมือนกัน เอ้ยกระโดดเอ้ยสวย สวยครับเอ้ยสวย เอ้ย เอ้ยโอ้ยทำไมมันไม่ถึงล่ะปะโถเอ้ย ทำไมมันไม่ถึงล่ะ เอ้ยเอา กลายผมกลายเป็นนูบเลยโอ้ยมันไม่รี เน็ตกาครับเน็ตกา โอเคกระโดด อึบ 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 อึบอึบ อึบเอ้ยอึบเอ้ยสวยครับ เฮ้ย นี่ไงมาละดาบเพชรอันนี้น่าจะห้ามโดนแร่มันดาบ นั้นเลยดาบเลยนะดาบทะเลทรายที่ห้ามโดนกระบองเพชรนะฮะ ด่านนี้ก็คล้ายๆกันฮะ ห้ามโดนเพชร ห้ามโดนแร่โอเคกระโดดครับ กระโดดโอเค โอเค3 ดาวผมได้3 ดาวแล้วเอ้ย โอ้ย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 เอ้ยสวยครับ เอ้ยเริ่มยากแล้วด่านนี้เริ่มยากแล้วนะเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้วครับเริ่มยาก โหเริ่มยากแล้วด่านพวกนี้ เริ่มยากแล้วนะ ค่อยๆไปดีกว่าเรา โอเค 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 เอ้ย โอ้โห easy ครับ easy เอ้ย กระโดด กระโดดครับ กระโดดอีก กระโดดอีก <laughs> กระโดดอีก <laughs> เอ้ย แพนกวิน แพนกวินน่ารักจุงเบย เอ๊ะ ไม่น่ารักละ แพนกวินไม่น่ารักละ แพนกวินน่ะไม่น่ารักแล้ว แพนกวินไม่น่ารักแล้ว กระโดดอีก โอเค ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ โอเค เฮ้ย ว่าแต่ดาวนี่มันผมเก็บแล้วมันได้อะไรเหรอ ผมเห็นได้เก็บอะไรแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันมีแต่เพชรที่ช่วยนะ แต่ดาวนี่มันแทบจะไม่ได้ช่วยเลยอะ โอเค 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 รอดแล้ว แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บดาวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ที่ถ้าผมไม่ได้เก็บดาวน่ะ เอ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้อ่ะ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า มันง่ายเกินไปหรือเปล่า Try to be falling so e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  psycho and say my oh psycho let it be psycho เฮ้ย รอดแล้ว รอดไหม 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 ผมต้องเก็บดาวด่านนี้ โอเค เก็บอีก โอเค ดัดท่อระบายน้ำ ดัดท่อระบายน้ำ ผมว่าอันนี้มันน่าจะยากอยู่นะ ด่านนี้น่าจะยากอยู่ เราแค่กระโดด เอ้ย กระโดด อึบ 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 โอเค ได้แล้ว กระโดดอีก กระโดดอย่างสวย เอ้ย กระโดดอีกแล้ว กระโดดอีก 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 โอเค โอเคครับผม โอเคครับผม โอเค เอาตกน้ำ โอ้ย แล้วตกน้ำอีกแล้ว อันนี้แม่น้ำนะ อันนี้ลาวา เฮ้ย โอ้ย ได้29ดาวแล้ว เดี๋ยวซื้อของดีกว่า ซื้อไอเทมฮะ สาย25 ซื้อมาเลย แล้วก็ใช้ โอเค โอเค อย่างที่เลยฮะ แต่ก็ตายครับ โอ้ยเนาะ โอเค เอ้า อุ้ย ตายอีกแล้ว ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ อะ มันไม่ถึงได้ไงอ่ะ โอ้ย จบแล้วเรา มันไม่ถึงอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้จบเลย จบเลย เราไม่ยอมแพ้ไง เราไม่ยอมแพ้ เราไม่ยอมแพ้ เราไม่ยอมแพ้ไงครับ แล้วไม่ยอมแพ้ไงครับ ไม่จะใจกันใจกัน โอเค ผ่านด่านอีกแล้ว ผ่านด่านผ่านด่าน โอ้เอ้ย ไม่โอเค ไม่ผ่านด่าน ทำไมไม่ผ่านด่านล่ะครับเนี่ย ด่านนี้ยากนะ ยากมากๆ ยากมากๆเลยครับ กระโดด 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 ว้าย ทำไมไม่ผ่านล่ะเนี่ย กระโดด กระโดด โอ้ย ไม่ผ่านอีกแล้ว มันยากมากเลยเนี่ย ยากเกินไป โอเค ง่ายแล้ว ผมบอกเลยว่าง่ายมากอันนี้ ง่ายมวกมวก นี่กระโดด กระโดด กระโดด อุ้ย โอเค กระโดด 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 โอเค โอเคครับ โอเคทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แต่ผมฝากกดติดตามและกดแชร์เยอะๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย